พระพุทธมหาธรรมราชา พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่โบราณกาล เป็นพระพุทธรูปที่ชาวเพชรบูรณ์ได้อัญเชิญไปประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำทุกๆปี
เดินมา
เป็นประจำในวันแรม 15 ค่ำเดือน 10 องค์พระประดิษฐานอยู่ที่วัดไตรภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ พระพุทธมหาธรรมราชาเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ศิลปะลพบุรี ขอม
ไปยืนกลางเลย
หล่อด้วยเนื้อทองสำริดกว้าง 13 นิ้ว สูง 18 นิ้ว
ไปอีก
ไม่มีฐาน พระพักตร์กว้าง พระโอษฐ์แบะ
ไป
ทรงเครื่องอย่างกษัตริย์ พระกันยาวจรดพระอังสา พระเศียรทรงชฎาเสิร์ช ทรงสร้อยพระสอพาวรัตและรัดประคต
ก็มัน
มีลวดลายงดงาม
นั่งถ่ายเทียบไป
แลดูเกรงขามยิ่งนัก
เออ
เอ็แม่ลงนะบอ
ชาวบ้านและชาวพุทธผู้มีศรัทธาเมื่อได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ก็จะขึ้นมาไหว้
ตรงนี้มันเห็นเมื่อกี้ตรงนั้นมัน
และ เวียนเทียนรอบองค์พระ3 ครั้ง พระพุทธมหาธรรมราชาเป็นพระพุทธรูปที่ ทรงสร้างตามแบบคติโบราณ คติโบราณถือว่าพระราชา ปกครองบ้านเมืองด้วย ธรรม ก็เลยสร้างพระพุทธรูปแบบนี้ขึ้นมา เปรียบเสมือนว่าพระพุทธเจ้าลงมาปกครองด้วยและชื่อว่าพระพุทธมหาธรรมราชา คือ เป็นพระราชาด้วย เป็นพระพุทธเจ้าด้วย ปกครองบ้านเมือง บ้านเมืองจะสงบสุข ปกครองด้วยธรรม นี่คือองค์เล็ก องค์จำลอง สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรูปของพระเจ้าชัยวรมันที่7นี่ตราพปร โดนบัง ชาวเพชรบูรณ์เชื่อว่าพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราช คือเมืองหล่มสักปัจจุบันได้รับพระราชทานองค์พระจากพระเจ้าชัยวรมันที่7กษัตริย์แห่งนครธมให้อัญเชิญมาประดิษฐานเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง อีกทั้งให้ทรงอภิเษกสมรสกับพระราชธิดาคือพระนางสิงขรมหาเทวี หลังจากนั้นพ่อขุนผาเมืองร่วมกับพ่อขุนบางกลางหาเจ้าเมืองบางยาง ปัจจุบันคืออำเภอนครไทย ซึ่งเป็นพระสหายได้ต่อสู้ขับไล่ขอมออกจากกรุงสุโขทัยกอบกู้อิสรภาพให้กับคนไทย ทำให้พระนางสิงขรมหาเทวีแค้นเคืองถึงกับเผาเมืองราชจนย่อยยับ จากนั้นได้ตัดสินใจกระโดดสู่แม่น้ำป่าสักฆ่าตัวตาย ไพร่สนมเสนาอำมาตย์จึงต้องอัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชาล่อง ลงแพล่องไปตามแม่น้ำป่าสักเพื่อหลบหนีภัย แต่ปรากฏว่าแม่น้ำป่าสักมีความคดเคี้ยวและกระแสเชี่ยวกราก จึงทำให้แพที่อัญเชิญองค์พระมานั้นแตก องค์พระจึงจมดิ่งสู่ก้นแม่น้ำหายไป กระทั่งต่อมาคนหาปลาได้ไปพบและก่อให้เกิดตำนานอัศจรรย์ ประเพณีอุ้มพระดำน้ำ